ทีนี้ฟังบทเพลงเหนือคำสาบานนะฮะ ก็บันทึกสดๆนะฮะร้องกันสดๆนะฮะ ประโยชน์อะไรในคำสัญญา ที่เผยวาจา ว่าจะรักมันต่อกันเรื่อยไป คำ สัญญาจะแน่แค่ไหน หากว่าในหัวใจ ของคน ไม่จริงต่อกัน ประโยชน์อะไร ในคำสาบาน ที่หลงสมสารเที่ยวไปกลางกราบให้ลงโทษทัน ความรักเราหรือจะสุขสันต์ ต่อเมื่อใจ เรานั้น มั่นคงต่อกันเรื่อยไป หลายคู่เป็นตัวอย่าง ความรักอับปาง ทั้งที่สาบานกันไว้ อยู่กัน ยังไม่นานเท่าไร ต้องมาแยกทางร้างไกล ทำให้ชีวิตตรม ตรม เมื่อพี่มีใจ มั่นคงรักเธอ เฝ้าหลงปล้นเปรอรักเธอจนชั่วตราบวันสิ้นลม ความรักเราหรือจะสุขสม ไม่ต้องยกมือพนม สาบานให้เสีย เวลา ขอบคุณมากนะฮะ